พระอาทิตย์ตกมิดลัดขอบฟ้าแล้วเนาะค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าบ่กลับตอนนี้ก็สิมิดซีรีแนมมาเห็นทางแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนที่เราสิกลับบ้านเนาะค่ะ เราก็สิไปแวะซื้อของไปฝากเด็กน้อยอยู่เรือนค่ะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะ อาหารหมดก็เลยมาซื้อแบบฉุกเฉินและชั่วคราวให้ก่อน ข้อยคำนวณมื้อไว้แล้ว แต่ว่าแมวข้อยมันกินหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง เออ เพิ่นเฮ็ดหมันมาแล้วก็ฉีดยาบำรุง เออ อุตส่าห์พากันกินพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยต้องหาหม้องมาซื้อก่อนค่ะ เพราะแบบว่าให้กินม้มมื้อนี้ มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิมาฮอดอาหารเพิ่น ค่าใช้จ่ายของแมวนี่แล้วแต่บางเดือนเด้อพี่น้อง แต่ว่าค่าอาหารนี่เบ็ดเสร็จนะคะ เกือบ สองพัน เดือนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อาหารของกินของเล่นยำเล่นเขาเนาะพี่น้อง แล้วก็ส่วนทรายนี่ก็สิซื้อมาสอบใหญ่ยี่สิบโลก็สิได้สองเดือนเนาะค่ะพี่น้อง แมวสองตัวเนาะค่ะ มันขี้มันแควก โอ๊ย บ่ทนแต่สิถูบ้านถูพื้นหน้าระเบียงข้อยพี่น้องจ๋า เจ้าอยากรู้บ่ติแมวข้อยมีจักโต แมวมีสองโต โซเฟียตัวหนึ่งนะคะ เป็นแมวที่แบบว่าเออค่อนข้างที่จะมีอายุแล้ว ส่วนหมีน้อยเป็นแมวเข้าห้าปีนี่เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดหมันเฮ็ดหยังเรียบร้อย โซเฟียเฮ็ดหมันบ่ได้เนาะค่ะ ข้อยไปซื้อต่อจากเขาเจ้ามา ข้อยเลยเตือนชาติมัน เขาเจ้าขายลูกมันถิ่มไปหมด เหลือแต่มันเนาะค่ะ ข้อยก็มารักษามาเกลี่ยเอาหมดบักหลายหมื่นแล้วเด้ โซเฟียข้อยรักษาเด้อพี่น้อง เออ บ่แม่นว่าแบบว่าเอามาแล้วเป็นแมวเปอร์เซียงามขนปุยๆจั่งซี้บ่แม่นเด้อค่ะ แต่ว่าข้อยนายมันอย่างหนึ่งขมตามันดำขี้ตามันเปียกต้องเช็ดตาทำความสะอาดให้ตลอด ห่าเทื่อข้อยก็บ่ได้มีเวลาเช็ดเนาะจ้ะ เฉพาะค่าใช้จ่ายเด็กน้อยสัตว์เลี้ยงข้อยนะคะ ตีไปโลดเดือนละ สามพันนะคะ อาหารขนมผลหมากรากไม้เพิ่น เวลาเรามีเงินมีหยังเราก็หยอดใส่กระปุกไว้ ฮอดเวลาเราก็สิได้เอาไปซื้อให้มันเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็กินคือเรา อันใดแซ่บๆเราก็ซื้อมาให้มันกินค่ะ เชอหลอกเชอรี่โลละห้าร้อยโลเป็นพันก็ซื้อเด้อ กินเลือกกินหยังคือหยังนี่ตั่วพี่น้อง เออ ลุงโลหั้นน่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผลไม้ที่ข้อยกินนำบ่ได้ข้อยก็สิบ่ได้ซื้อกล่องหยอกกล่องใหญ่ดอกยาย ซื้อแบบว่าเขาเจ้าแบ่งขายหยังจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าซื้อมาก็กินบ่หมดมันบ่คุ้ม เพราะว่าได้ถิ้มหมดมันก็เสียตังค์ถิ้มซื่อๆ สตรอบ่หลอกสตรอเบอร์รี่กล่องเป็นร้อยสองร้อยหน่วยใหญ่ๆส่ำกำปั้นข้อยก็ซื้อมาให้เพิ่นกินเด้ยาย เพราะว่าอิหยังข้อยอยากให้เพิ่นกินดีดีเนาะค่ะ ข้อยก็เลี้ยงแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าอันใดบ่ถูกปากนี่เพิ่นสิบ่กินเลยเด้ลุงโลพี่น้อง อ่ะ ซื้อของซื้อหยังเสร็จแล้วก็มารอพี่แป้นนะคะ อยู่อั่นเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้แล่นวินแล่นหยังเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องมารออยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง บ่อยากให้เลาไปทางพู้นเดี๋ยวก็สิมีปัญหากันเรื่องคิววินหยังจั่งซี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เลือกคนขึ้นเด้อ เพิ่นก็เป็นคนประจำของเราเนาะ สายประจำไผสิไปขึ้นกับคนที่เราบ่เคยขึ้นนะคะ นั่งปั๊บเพิ่นก็รู้ใจเดาใจเราออกเลยนะคะ ว่าเราอยากได้อิหยังเพิ่นก็จัดหาสรรหามาให้เนาะค่ะพี่น้อง เออ ก็เหมือนร้านตัดผมหั้นแหละ มีร้านประจำเราไปนั่งเขาก็รู้ว่าเราสิตัดทรงใดแม่นบ่ล่ะ เออ คนขับรถเราก็คือกัน เป็นทั้งหมู่เป็นทั้งคนรู้ใจของเรา เป็นทั้งคนที่เราสามารถปรึกษาได้นำอีกคนหนึ่งนะคะ เพิ่นก็เป็นรุ่นแม่ข้อยพู้นเดะยาย แต่ว่าหากให้เอิ้นพี่นะคะ อย่าเอิ้นป้าเด้อเพิ่นสิเครียด มาฮอดบ้านก็สิเก็บรถตุ๊กๆเบบีเอาถุงยางเอาถุงหยังครอบนะคะ ว่าแม่นลืมของ โอ๊ยห่ามึงเอ้ยว่าแม่นลืมขากล้องข้อยพี่น้อง ขากล้องบ่ได้ลืมแต่ที่ลืมก็คือว่าบักอึลูกชายกับบักแครอทค่ะ จ่ายเบี้ยให้พ่อใหญ่แล้วนะคะ โอ๊ยห่าทางดากมึงเอ้ยลืมเอากับข้าวลูกมาก็เลยได้ไลน์บอกพี่แป้นไปเอาให้แหน่อยู่ร้านประจำนะคะ เพิ่นก็รู้เนาะซื้อตั้งแต่เพิ่นร้านน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง เออ พากันออกไปย่างเล่นข้างนอกมากลับมาแบบอย่างกระหายน้ำก็เลยชงน้ำสมุนไพรนะคะแช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินให้ชื่นใจ เตรียมน้ำเตรียมข้าวให้ลูกกินอาบน้ำนอนก่อน